สวัสดีครับครับทุกคนที่รักของเรา ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนใหม่ครับครับ วันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับคำนำหน้านิยามและไม่นิยามครับครับ หลังจากดูวิดีโอนี้แล้วกรุณาใช้ลิงก์ในคำอธิบายเพื่อเข้าสู่ส่วนของคำศัพท์ไวยากรณ์แบบฝึกหัดและคำอธิบายเสียงครับครับ คุณเคยได้ยินใครพูดว่า I saw apple หรือ I saw an cat ไหม ฟังดูแปลกใช่ไหมมาดูกันว่าเราจะใช้ the a และ an อย่างถูกต้องอย่างไร ในภาษาอังกฤษเรามีคำนำหน้าสองประเภท คำนำหน้านิยาม the เราใช้เมื่อพูดถึงสิ่งที่รู้จักหรือสิ่งที่เฉพาะเจาะจง กฎสำคัญ เราใช้ the กับสถานที่ที่มีเพียงแห่งเดียวมหาสมุทรภูเขาและหมู่เกาะต่างๆ The Atlantic Ocean The Himalayas The United Kingdom คำนำหน้าไม่ชี้เฉพาะ a และ an เราใช้เมื่อพูดถึงสิ่งที่ไม่เฉพาะเจาะจง เราจะเลือกใช้ a หรือ an อย่างไร เราใช้ a หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเช่น a car a teacher a book และใช้ an หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระเช่น an apple an orange an umbrella อย่างไรก็ตามก็มีข้อยกเว้นอยู่ด้วย เราพูดว่า an hour เพราะตัวอักษร h ในคำนี้ไม่ออกเสียง เราไม่ใช้บทความในสองสถานการณ์ อย่างแรกคือกับคำนามที่นับไม่ได้ ตัวอย่างเช่นเราไม่พูดว่า I need a water เพราะ water ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถนับได้ ที่ถูกต้องคือ I need some water หมายถึง ฉันต้องการน้ำสักหน่อย ข้อผิดพลาดที่สองคือเมื่อเราใช้ article กับคำนามพหุ เราไม่พูดว่า she has a dog ที่ถูกต้องคือ she has some dogs หมายถึง เธอมีสุนัขหลายตัว อย่าลืมเข้าไปเรียนบทเรียนเต็มได้ที่เว็บไซต์ คำศัพท์ไวยากรณ์แบบฝึกหัด เพราะที่นั่นคุณจะพบข้อมูลเพิ่มเติมที่สำคัญมากมาย ซึ่งไม่มีในวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป